ดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้พี่ก็พามาดูผักดองของเรานะคะ เพราะว่าพี่ก็เอามาออกไว้ข้างนอกเนาะ เพราะว่ามันข้างนอกมันร้อนนะคะ FC นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูค่ะว่ามันเป็นหรือยัง โอ้โห เป็นไง FC สีสัน สีสันสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมดูก่อนเนาะว่ามันเป็นหรือยังนะ FC เนาะ เพราะว่ามันคืนหนึ่งแล้วเนาะ กับ 2 วันเนาะ อื้อหือ เปรี้ยวเลย เปรี้ยวสุดๆ แต่ว่าดูนี่ค่ะ ผักสดเลย เดี๋ยวแดดมันส่องเนาะ FC นี่ค่ะ ต้องหลบแดดก่อน นี่ เป็นไง FC โอ้โห ถ้าใครชอบเปรี้ยวนะ สุดยอดเลยค่ะ ช้อนไม่ทันใจเว้ย ต้องเอามือเลย นี่ค่ะ FC ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ไม่เป็นไร เรากินขี้ไคลเจ้าของ นี่ค่ะ FC อื้อหือ กรอบสุดๆ เลย แล้วก็กัดพริกเข้าไปด้วยนะ อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดเลย <coughs> เอา ขัดพริกแล้วก็สำลักพริก อร่อย อร่อย ครับ <coughs> อร่อย อร่อยมาก FC เปรี้ยวพอดีเลยอะ สำหรับพี่เนาะ แต่คนที่ไม่ชอบเปรี้ยวก็อาจจะเปรี้ยวไปหน่อยนึง แต่สำหรับพี่นี่ พี่ชอบเปรี้ยวๆ ค่ะ นี่ค่ะ ถึงจะเปรี้ยวแต่ผักเรานี่ สดสุดยอดเลยนะคะ FC และก็ไม่ต้องห่วงข้าวนะคะ ข้าวมันจะลงไปอยู่ที่ก้นเลยค่ะ FC เม็ดข้าวจะลงไปอยู่ที่ก้นเลย แต่ผักเรานี่ เขียวสด และก็อร่อยมาก อื้อหือ กัดพริกไปหน่อยหนึ่งสุดยอดเลยค่ะ FC นี่ โอ้ย เดี๋ยวเราเอาไปกินกับข้าวกันเนาะ FC เนาะ แซ่บแซ่บ แซ่บมาก แซ่บมาก นี่ค่ะ สีสันค่ะ โอ้โห 1 คืนกับ 2 วันค่ะ FC สุดยอด โอ้โห สีสันเป็นไง FC โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ FC ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย